เอาแล้ว นี่ครับก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ นี่ชื่ออะไรครับ
บอลครับ
หมายนี้เด็ดไหมครับ
พอได้ครับ มีตัวแน่นอน มีตัวแน่นอนครับหมายนี้
เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวกลับไหมครับ
สวัสดีครับผมชื่อเพครับ วันนี้ผมมาตกปลาที่ไม้ธรรมชาติมากับเพื่อนครับสวัสดีครับผมชื่อบอลครับผมมาตกปลาในไม้ธรรมชาติครับ วันนี้รอดูผลงานเลยครับ ครับ
อยู่ไหมตัวกล้องมา
ปลากำลังแต้มที่สองครับ ท่านวางเลยครับท่าน เกือบโดน
เฮ้ยเฮ้ยมีอาการอีกแล้วครับ มีอาการอีกแล้วครับ
มันดึงดีจริง อืม ยังไม่ได้ลงเหยื่อเลย
ใหญ่ไหม
จับจับปลาตะเพียนมาอีกตัวแล้วครับ อีกคนยังไม่ได้ลงเลยอ่ะ เดี๋ยวหลุดอะเดี๋ยวหลุดอะ เดี๋ยวอดแดกอะ นี่มันรั่วเหรอตัวนี้ เดี๋ยวอดแดกอะ โชคจากจากโชคดีจะกลายเป็นโชคร้ายเลย เดี๋ยวตัวนี้ขอว่าสักตัวดิ มันไหนกันนะ ไม่ปลาอะไรนก ว่าขนมปังมันลอย
หลังจากที่นั่งรอสักพักนะครับปลาก็เริ่มไม่กินแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจกันว่าจะย้ายหมายนะครับ
เฮ้ยใครหมานะ
หมายนี้นะครับก็เด็กๆบอกว่า ถ้าไม่มีคนมาตกนะครับ
ว่าสักสำคัญก็คือสัก
ถ้าเราไปถึง ได้ตัวแน่ๆครับ
เราเข้าตรงนู้นใช่ไหมล่ะ
อ่าของนู้นน่ะ
แต่ว่าจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าหมายที่เด็กๆบอกเป็นยังไงนะครับ
ไม่แน่ไอ้ตรงนู้นน่ะตรงนู้นเล่นแบบถ้าจะเล่นเล่น มันมีทางไปได้ ไปที่อื่นได้
อ๋อบอก ไม่ได้ มาแล้ว
ฆ่าฉันให้ตายไปเถอะหมอ อันนี้นะคะแต่ก็ไปสองลูก น้ำไหล
เดี๋ยวไปดิ
ไปหน่อยเดียวโม้ทิ้งแล้ว
หน่อยเดียว เดี๋ยวของจริงดีกว่าเหอะปะ เนี่ยเขาไม่รู้จะสาวว่าน้ำขึ้น
ก็ตอนนั้นน้ำลงหมดเลยได้ป้าที่ไหน เอ้หัวฐานไอ้ตรงนั้นพี่ตูน
ตอนนี้ไม่มีเลย
มีร้าน อะไรวะตรงข้างที่มันซื้อเหยื่อ
นั่นน่ะแดงนะ
เอาแล้ว
เอออุ้ยป้าปะ
มีอาการ
นั่นพี่ตูนดีกว่า
ทำไม
อยู่แล้ว
ของเยอะกว่า
อยู่แล้วคันมันเล็ก ต้องเข้าให้ อุ้ย ก็ไฟดีเหมือนกันแล้วนะ
แต่ติดเหมือนกันนะนะ
ไซส์ดีเหมือนกันนะครับ เปิดนี้
ตอนนี้ติดบู
อุ้ยอุ้ย
ใหญ่ไหม
กลับตะกลับ เฮ้ยกูอยากกินพี่นัทวะ
เชิญไม่นั่นไม่ตรงนี้ดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่
นี่นี่ครับพี่
เราเราจะมานั่งกวน
เอา
ลงได้
เอาเอา
อุ้ยใหญ่
โอ้
อุ้ย
เหี้ย
เอาหมอ
กับไซโล
ลงได้ไฟเนี้ย
มาโชว์นะครับโชว์หน้ากล้องหน่อย
โอ้โหเยอะ
โหลได้
นี่ครับปลาตะกับไซโลครับ
อุ้ยใหญ่กว่าเมื่อวาน
คุกเข่านะคุกเข่านะ
นี่ครับ ใหญ่มากๆเลย
โอ้ยใจจริงตะกับนี่ไซโลเลย
เต็มกล้องเลยเนี่ย ไซส์นี้เต็มกล้อง
สุดยอดครับ
เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม รอพี่นัทดีกว่า
ตรงสะพานดีกว่า
เออพี่นัท
ใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่มาก
แต่ว่ามันเพียงไม่ได้
ว่าอยู่
อ่ะ
นะสะพานอะที่จะติดพักตบอย่างเดียวอันของพี่นาอีกอะ
แบบว่านี่
พันใคร
ผ่านในภูมิอะ
ตีได้ ดีอยู่ด้วย
ตึกเลยอะ ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มาก
น่าจะเป็นตะกับ
ใช่ครับ
นี่นะในนี่อ่ะ แต่ก็เยอะ
เฮ้ยตะเพียน
ตะเพียนแดง
ตะเพียนทอง
เพียนแดงเพียนหางแดง
เหรอ ได้อีกตัวนึงครับ ตะเพียนหางแดง
แต่ อยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่
หลุดไปก่อนมั้ง
เตะบ้านดีกว่าเยอะ ได้แต่เรื่อง
โอ้ย
โอ้ย แรงแรงดี อันนี้แก้ว ขันหมากของพ่อ
ปลาอะไรครับตัวนี้
ได้สามมุมอีกตัวนะครับ
โอเค
คันมันมาก ทำน้อยลงไหมอ่ะ
อืม
ของน้อยไหมของเอา วันวันเนี่ยแค่มือมีมือลูกนะวันนี้ ใครใครปลาเต็มมือแล้วเนี่ย
เอาปะ
ไอ้ตีตี นี่โง่ไปหน่อย ขาเละๆ ร้อน ตรงนี้ไม่ค่อยตก ตรงนี้รูดอย่างเดียว
ไม่เช็ค
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่
อุ้ย โทรศัพท์ใครวะ
ความรักยังเหลือไม่ก็
มันไม่เช็คหนึ่งอย่างเดียว
ไม่ใช่
โทรศัพท์ใครนะ
นะ
แข่งกับโนเกียก็เครื่องนี้แหละครับผม
ทำไม อะไร
ทำไมอ่ะ
ก็ไอชุดนี้เอาออกมาหมดแล้วเหรอ มีการนึงอะเมื่อวานอะ ออกหมดแล้วเหรอ อีกสองลูกอะ
ใช่ใช่แต่อัน
เอออีกสองอันนะ
ออกมาแล้วมั้ง เอาเสือกมาไหม เสือกเดี๋ยวกูเอากรรไกรมาตัดให้ แล้วแล้วไม่ต้องขอท้าได้ตังค์นะ กางเกงมึงได้เลยอะ
แกวินเทจ
แม่กางเกงโคตรได้เลยมันโดนใครเตะมาเนี่ย
มาเล่นอย่าง ตอนแรก มึงจะมาตกปลาแล้วมาผ่อนคลาย
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
กูเครียด
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโชมันโชมันโช
มึงผ่อนคลายแต่กูเครียดดิ
ก็ว่าเหยื่อมันไม่เหนียวพอ ไก่แล้วไก่ดีกว่า ไก่ปัก ทำเหยื่อให้ไก่วันนี้นะย้อนนะน้องขนาด
ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่
ค่ายที่ลูกแล้วนะ อยู่ห้องเดียวกัน อะไรนะ ค่ายที่ลูกแล้ว เออมันมันยุคแล้วเว้ย กูอยู่ค่ายกูอยู่ห้องเดียวกับไอ้ ในปากนะ เรียนไหมไอ้ห้องนึงแล้วกูก็ต้องไปนอนข้างล่างกับมัน นอนนอน นอนในห้องอ่ะ นอนนอนด้วยกันนะสี่คนน่ะอ่ะมาเชื่อไหมห้องกูมีสี่มีสี่คนถูกไหมสี่คนนอนคนอีกคนนอนเอาเสื้อกูจะไปนอนไหนกูจะนอนข้างล่าง ก็ไปนอนข้างล่างกับไอ้เฟรมอ่ะ แล้วแม่งไปหน่อยเดียวไอ้ไอ้ป้านพวกมึงอ่ะ ใครนะไอ้ป้าน กูได้เลยคนเฝ้าอ่ะ ไอ้ป้านควยกูก็ไอ้ ไอ้เหี้ยเขารู้จักกับป้าน แอ๊กไอ้เหี้ยเนี่ย บอกไม่ได้ เนี่ยตัวนี้ ย้อนหนึ่ง เรารู้กันนะว่าเราจะเอาอะไรลงอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงของมัน
เอาลงโต๊ะ ไม่ต้องคิดแล้ว
อดแดก
เอ๊ เอ๊ ตอนไหน เดี๋ยวอยู่
น้ำกูอยู่ไหนวะ น้ำเขาวะ อันนี้เอาไปไหนวะ
หุบลงในมือสักพักหนึ่ง และก็เงยหน้ามอง
แดงไหม
ลามองหยดน้ำที่มากระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหมหรือไม่มีฝน บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยว
เทเทน้ำก่อน
คืออาจจะมีฝนก็เป็นพายุและลมรอยปลิวอยู่แค่นั้น สิ่งที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้
ปลาใหญ่ไม่มีขึ้นเลยนั่นน่ะ
พี่ปอน
เป็นพายรอเลย
ถ่ายอยู่
นาน จูบหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า คือไม่เหมือน แบบของ เราแต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน
ปลากระมังอีกตัวนึง
เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำ
เหยื่อยังไม่หมดเลยนั่นน่ะ ข้าวรอบนึงนะ
มีต่อดิ
ว่ามันอยู่ในหัวใจ ก็เธอมันไร ต้องบอก ให้ตบมือกันอย่างรุนแรงให้กับพวกเราสามคนครับผม เย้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  อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป จังหวะนี้พี่นาแม่งดูนาฬิกาเลย พี่นายกนาฬิกาเอ๊ะอะไรวะ อะไรวะ ทีนี้เอาใจวัยรุ่น วาย ทู เค สักหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
เบ็ดของอะไรดีก็ไม่ง้างไม่หักอะ มีไหม
ไม่ง้างไม่หัก
ไม่หักอ่ะ ขึ้นขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ต้องยุ่งไอ้เก่ง
อยู่
เอองอน
อยู่แน่
กูนั่งท้ายแต่กูกูวิ่งไปกาแล้วที่เรา
อันเนี้ย
เอาให้ชัวร์กับมือ
ขึ้นมามีตัวจบ นั่งต่อไป บอลป้าน
แบบ
ลบ
เอ๊ะ น้ำน้ำนี่มันกินดีนะ
ปลากำลังอีกตัวนะครับ
ปลาเพียนด้วย ว่าไง
อันนี้เดี๋ยวรอ
เฮ้ยเก่งดูเลือดดิ
มึงก็ดูดดิ
แวมไพร์หน่อยปลาไป
ก็คนเดียว
ไม่ใช่ตีตรงนี้ได้ยีสกอะ
ถ้ากลับหกโมงมีไอกาแน่
เอ้ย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 
คันกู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 
คันกูกูคัน
เจ้าพ่อคอนเทนต์
จะบอกคนเด่นนะ
หลุดข้างหน้าเลย แล้วยังชอบ
ปลาอะไรอะ ปลาอะไร
ปลาสามมุม
เนี่ยปลาเหยื่อเนี่ย
ใช่เหยื่อ
ปลาสามมุม
แต่แต่เหยื่อไม่มีปลา
กี่ปลาสามมุม
พันกูยังยุ่ง
เมื่อกี้ปลาสามมุม
เก่งเหี้ยเราก็ไม่เคยได้ตัวด้วยสัตว์
เมื่อวานก็เพิ่งติดมา
ใครก็ได้ปลดได้ค่าด้วย
ขีมีขีมี
ค่าปลดไม่ได้เด้อ
ขี
เคยได้
ร้อนปะ
สัตว์ปักเกอร์หัวควย
เอาช้อนดิ
โอ้ยเหี้ยติด
ตัวเท่าเมื่อวานเลย
อุ้ยซัคเกอร์ตัวใหญ่
พ่อพ่อคุณแม่ไทเกอร์
เอาไปไปทำอะไรกินไป
กินได้เหรอ
ดูได้
เอาดิ
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเมื่อวาน
เฮ้ยเก่งมาเอาไปกินดิ ตามล่าปลาช็อกเกอร์ครับ นี่ครับปลาเอเรียน
โชว์สัดส่วน
นี่ครับ
โชว์สัดส่วนหน่อย
นี่ครับ
ง่ายง่ายมา
ขอใหญ่ ปลาขอใหญ่ โอ้โหลุงก็จะจับให้ผม
จับจับขันนะ โอ้โห ได้แล้วไม่แกะนะว่าไง
ปล่อยตัวผมอ่ะ ให้มันเอาจมูกกินเหยื่อเว้ย เออ มันจมูกกินเหยื่อตะเกีย
ต้องกระตุก ต้องกระตุกไม่เกี่ยวหรอก
ว่ามันออกก่อนไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยู่วะนี่ดูคนด้านหลังเลยอ่ะเอาไม่อยู่ ขับตามเกงกันอะเจ็บหลังเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยอันนั้นจริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ไอ้เหี้ยกูว่านั่งไม่ดีแล้วไอ้สัตว์
นิ้วโป้ยังไม่เกี่ยวเลย
ไปดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้คันนี้กินจริง
ไปก่อนเลย ไม่หล่อนก็ไม่ รับการเอา
มันต้องติดขันนี่แหละไม่ต้องกลัว
โอ้โหอย่าขึ้นเลยนะเอาอย่าขึ้นเลย กูไม่รอแล้ว
อยู่
หน้าปิดนะ
สวิงตั้ง
คอนเทนต์มึงอะ
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ตัวเล็ก
ใช้สวิงมากเลย
ใหญ่ไหมครับ
สวิงออกมา
เดี๋ยวค่อยยิบ
ในแต้มนะครับ
ปลาอะไรครับนี่รีวิวนะครับ
ปลากระมัง
โอ้โห
ปลา
ปลามันมันไม่ทำที่ใครเลย
เป็นไรกันช่างปลากระมัง
เตะเป็นลูกบอลเลย
ปลาไปไหน ลุงฮัลโหลปลาไปไหน ปลาไม่ไปไหน ไปซื้อเยอะมาเลย
เฮ้ยช่วยกูเยอะ
เว้ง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 
เอ้ยทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ทำอะไรวะ
มาก่อนเลย
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วตรงนี้
อยู่ไหม
อยู่ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่จังโอ้ ตัวโคตรใหญ่อยู่เฮ้ยหมดดิ เหี้ยตัวนี้ยี่สิบเหรอ ห้าร้อยโล
ห้าร้อยโลครับ
เล็กน้อยเอาหมด
มาป้านเยี่ยมหมดแล้ว
ว่าตายกันถึงแน่ โอ้วายไม่ออกเลย
มันพูดกับคุณเลยคันเดิน
เออเอาเข้าไป
และนี่นะครับเป็นบรรยากาศยามเย็นที่ผมตั้งใจถ่ายเก็บมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับหมายนี้เด็กๆเรียกกันว่าหมายสามแยกนะครับเพราะว่ามีน้ำสองสายไหลมารวมกันตรงนี้นะครับแล้วก็แยกเป็นสายเดียว กลายเป็นสามแยกนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบเด็กๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ และนี่นะครับเป็นผลงานของเด็กๆที่เก็บมาฝากนะครับ สำหรับวันนี้ผมและเด็กๆขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ